กราบสวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับผมวันอยู่บำรุงนะครับ
พี่เดียมาพี่
ขอขอบคุณคุณอั๋นโอกิแล้วก็ มาดามเดียน้องเดียนะครับ
ให้เขาอวยพรก่อนได้ไหมมันบังมันบัง
ที่ให้โอกาส ให้เกียรติผมเนี่ยมาได้ร่วม
ออกไปก่อนออกไปก่อน ออกไปก่อนออกไปก่อน
อวยพรวันเกิดอย่างใกล้ชิด ปีที่แล้วก็มา ผมกับอั๋นเนี่ยรู้จักกันก็หลายปีอยู่ ในฐานะที่อั๋นก็เป็นเซียนพระ วันนี้เซียนพระก็มาแม้กระทั่งคุณโทนบางแค คุณอ้วนพระรามห้า คุณนัทแฟนพันธุ์แท้จากเมืองทางและอีกหลายๆท่าน อั๋นก็เป็นน้องรักของผมคนหนึ่ง ที่สำคัญนะ พูดกันแบบขำๆเนี่ยผมก็มี TikTok นะ แต่ผมไม่เคยเล่น PK อั๋นนี่ชวนผม PK เมื่อปีที่แล้วแล้วเพิ่งมา PK เมื่อ 3-4 เดือนนี้ ก็ทำให้ได้พบกับเพื่อน มากมายหลากหลายสาขาอาชีพ จริงๆปีที่แล้วเนี่ยคนมาเยอะกว่าปีนี้แต่ผมมั่นใจนะปีนี้ อั๋นเขาเลือกคนให้มาวันเกิดเขา เขาจำกัดคน ถ้าอั๋นไม่จำกัดคนเนี่ย ลงไปถนนพระรามสอง ปรบมือให้อั๋นโอกิดังๆยาวๆ ขออนุญาตเป็นตัวแทน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลาย ขอให้พรให้อั๋นโอกิและครอบครัวโอ้ยมีพี่สุเทพสีใสก็มานะนี่ปรบมือพี่เทพหน่อย ขอเป็นตัวแทนอวยพรให้อั๋นและครอบครัวตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไป แคล้วคลาดจากภยันตรายทุกสิ่งอย่างทั้งปวงชนะอุปสรรคทั้งหลายใครที่เป็นหนี้อั๋นก็เอามาคืนเขาซะนะ ทุกคนต้องกินต้องใช้ ขอให้อั๋นน้องรัก ของผมวันบำรุงและเป็นน้องเป็นพี่ของพวกเรา ทุกท่าน และครอบครัวของอั๋น เฮงๆปังๆรวยๆสุขสันต์วันเกิดครับอั๋นครับ Happy Birthday to you.
นะครับ จะบอกว่าอย่างนี้ อันมาหาผมจากวันแรกนะกับวันนี้ เปลี่ยนแปลงไปเยอะผมภูมิใจในน้องคนนี้นะ สิ่งที่ผมจะบอกคือ เชื่อไหมไม่ว่าจะ อันจะเติบโตขนาดไหน ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เดีย อัน วันแรกเป็นยังไงกับผม ก็ยังเป็นอย่างนั้นเสมอ สิ่งที่ผมจะฝากนะ ระยะทางอ่ะพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง อันเนี่ยจะอะไรก็แล้วแต่ อันไม่เคยทำร้ายผมแม้แต่ครั้งเดียว สิ่งที่พี่จะฝากอันนะ วันนี้เดี๋ยวพี่อวยพรก่อนจะบอกว่าขอให้อันผ่านทุกอย่างในอุปสรรคในชีวิตแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงสู้ไปกับทุกปัญหา แต่สี่อย่างอย่าลืม อย่าทิ้งคนที่ร่วมเดินเคียงข้าง อย่าลืมคนที่สร้างความยิ่งใหญ่ อย่าลืมคนที่เคยมีน้ำใจ และอย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี Happy Birthday ครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสวัสดีพี่หนุ่มพี่ชายของผมสวัสดีคุณแม่สวัสดีพี่หมูเดินพี่จีก็ไม่มีอะไรมากก็ขอให้น้องอั๋นมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองขอให้เป็นที่รักของพวกพ้องน้องพี่ตลอดไปขอบคุณมากครับ
ก็ ขอให้ น้องรัก รวยๆเฮงๆ ไอ้ถ้าเป็นแบบนี้ตลอดไปทุกปีให้เองเป็นแบบนี้ตลอดปีนะ เฮงๆรัก
ครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงาน ของอั๋น ว่า ทุกๆปี ผมก็ไม่ค่อยจะ ยังไงพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ยังไงก็ช่างเลยก็ขอให้ลูกสองคน ขอให้มีความสุข ความเจริญ ยิ่ง นานแล้วก็รักพี่รักน้อง ขอให้รักทุกๆคน ไม่ว่าใครๆขอให้ลูก เจริญรุ่งเรืองต่อไป ครับ
ก็ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณอั๋นโอกิก็ขอให้คุณอั๋นโอกิมีสุขภาพที่แข็งแรงมีกิจการที่รุ่งเรืองเฮงๆรวยๆคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกอย่าง ตลอดปีและตลอดไปครับคุณอั๋นครับ
ดีใจมากที่ลูกเป็นเด็กดีก็ ขอให้ลูกเจริญเจริญ โชคดีมีความสุขรวมทั้งหมดทีมงานนี้ก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะคะ คิดสิ่งใดขอสมหวังลูกเรียนหนูได้รวย
ครับผม สุเทพศรีใสเข้ามาอยู่เส้นทางนี้ก็ เป็นเทพท่าทรายโอกิบางบอนบางแคนะ ไม่รู้ว่า แอเรียไหนรวยมันครบหมด อันนี้หยอก ดำเนินโอเค ก็ขอให้ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันประมาณ ปีไม่ถึงปีแต่เส้นทางระหว่างใจ ครอบครัวโอกิและ FC ทุกคนในประเทศไทยหรือทั่วไปเข้าใจและรู้สึกดีทุกกัน คำคม ถึงผมจะไม่หล่อ ไม่เป็นไรแต่การเอาใจใส่24 ชั่วโมง ไม่ว่าผมจะอยู่สถานะไหนหยิบโทรศัพท์มาถ้าเจอน้องชายเจอเมียขึ้นไทยพลังใจมากน้อยก็ต้องมีสื่อถึงกัน อ่ะขอให้โชคดีนะอยู่กับ พวกเราตรงนี้ไป นานแสนนานและตลอดไป เฮงๆปังๆไปด้วยครับครอบครัวโอกิทุกคน อ่ะถึงเวลา คุณนาย แต่เป็นนางเอกอินเดีย
ก็ ขอให้ป๊าป๊ามีแต่ความสุขนะคะแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆ ทุกครั้งที่ออกไปทำงานนะคะก็แม่บ้านคนที่อยู่หลังบ้านอย่างเราก็จะห่วงมากนะคะ ขออย่างเดียวแค่ว่าให้หน้าบ้านของเราออกไปเจอแต่ คนที่ดีคิดดีๆนะคะแล้วก็เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีเราหวังแค่นั้นนะคะแล้วก็ ขอบคุณที่ทำให้ครอบครัวนะคะมีความสุข มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ ทำให้ครอบครัวก็คือก้าวหน้า ไม่เคยขัดสนแต่ถึงวันไหนที่เราลำบาก เราก็สัญญาว่าเราจะลำบากไปด้วยกัน แต่วันที่เรามี เราก็สัญญาว่าเราจะกินอิ่มนอนหลับไปด้วยกันค่ะ Happy Birthday
ครับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ พี่วันอยู่บำรุงนะครับแล้วก็พี่หมูดำเนินพี่โอ๊คท่าทรายนะครับพี่ประธานจีพี่สุเทพแล้วก็ พี่ทีมงานบางบอนผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็ ทีมงานดำเนินนะครับแล้วก็พ่อแม่นะครับแล้วก็ทีมนะครับแล้วก็ขอบพระคุณ คนที่ คุณโทน นะครับต้องบอกว่าอั๋นโอกิเนี่ยดังได้ทุกวันนี้เพราะโทนบางแคนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นของผมในวงการพระนี่คือคนนี้เลยนะครับผม นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับพี่ๆ FC ทุกคนนะครับต้องบอกว่าผมมาไกลทุกวันนี้ได้เพราะ FC นะครับถ้าวันนี้ผมไม่มีแฟนคลับและผมไม่มี FC นะผมมาไม่ถึงทุกวันนี้แน่นอนครับยังไงก็มาไม่ได้ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็แฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ รักอยู่แล้วครับรักที่สุดในโลก นะครับก็นะครับต้องขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ FC ทุกคนนะครับขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตนะครับขอให้เจริญก้าวหน้านะครับขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองนะครับขอให้จากนี้ไปเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะ
ไปถอยไปถอย โอ้ยใหญ่มากเลยถอยหน่อยเก็บไม่หมดโอเคสาม ไปหาอาทำไมเนี่ยสี่สาม หอมเมียกลับหอมเมียกลับหนึ่งสองสามโอเค โอเคไป
พี่เลี้ยงขอถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
เอาขอถ่ายรูปหน่อย เอาบ้านนี้ไปเลย โอเค โอเคขออนุญาตมา เดี๋ยวตรงนี้มือถือ ออกซ้ายผมหน่อยนึงครับ
พี่ถอยหลังหน่อยครับ
ขอเก็บผู้ใหญ่ไปหนึ่ง ฝั่งนี้ซ้ายหมดเลยฝั่งนี้เลยครับโอเค โอเคครับครับ3 2 1อีกทีครับ1 2 3ครับ โอเคครับผม นี่ฮะนะ โอเคมีหานะครับพร้อม 1 2 3โอเคครับเรียบร้อยครับ
ได้เลยเด็กๆหยิบเค้กได้เลยนะคะ เอาดอกไม้ เลื่อนไปตรงนู้นก็ได้หนูมันจะได้ไม่ขวางทาง300ค่ะ
ต้อง3 คน
เลื่อนไป
ไอเดียมันใส่กันไว้10 กว่า